Bonjour สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเดินทางท่องเที่ยวไปที่เมืองกอลมาในแคว้นอัลซาสประเทศฝรั่งเศสค่ะ ออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิไปโดยสายการบิน British Airways ไปกันเลยค่ะ ถึงกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม เราเดินทางท่องเที่ยวที่นั่นอยู่หลายวัน และเดินทางต่อไปยังประเทศฝรั่งเศส แคว้นอัลซาสค่ะ เมืองกอลมาเป็นเมืองหลวงของจังหวัดโอแรงในแคว้นอัลซาสประเทศฝรั่งเศส เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของฝรั่งเศส บนเส้นทางไวน์ของอัลซาสได้ชื่อว่าเป็น Capitale des Vins d'Alsace เมืองกอลมายังเป็นบ้านเกิดของจิตรกรและช่างแกะพิมพ์มาร์ตินโซนกาเวอร์ และประติมากรเฟเดริกโอกุสบาร์โตดี ผู้ออกแบบอนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพ ที่ตั้งอวดโฉมความยิ่งใหญ่อยู่ที่มหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานั่นเอง อาคารยุคเรเนซองส์ที่มีความเก่าแก่ที่สุดของกอลมายังคงอวดโฉมความงาม จากไม้และได้รับการตกแต่งที่สวยงาม ที่มีอายุมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหก เมืองแห่งนี้ถูกจัดให้เป็นเมืองที่มีความโรแมนติกเมืองหนึ่งของประเทศฝรั่งเศส ไร่องุ่นจำนวนมากเคียงคู่ไปกับอุตสาหกรรมการผลิตไวน์ชั้นเยี่ยมและบรรยากาศที่สวยงาม ทำให้ที่นี่กลายเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่แสนจะโรแมนติก เป็นเมืองในฝันของใครหลายคน เดินชมเมืองกันเลยค่ะ